การทำธุรกิจมันก็อาจจะช่วยแก้ปัญหาแต่มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้ทำเพราะว่าอะไรทุกคนเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกโอกาสไม่เท่ากัน นะโอกาสไม่เท่ากันนะ เพราะว่าการที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจมันต้องมีองค์ประกอบอะไรหลายๆอย่างเพื่อนๆหนึ่งคุณจะต้องมีเงินทุน ถ้าไม่มีเงินทุนคุณก็ทำธุรกิจไม่ได้แล้ว ถูกไหมจะไปงอแงก็ไม่ได้จะไปเรียกร้องกับใครก็ไม่ได้อายกตัวอย่างเช่น สมมติถ้าคุณบอกว่ามีเงินทำธุรกิจโอเคสุดท้ายคุณก็ต้องกลับไปทำงาน ทำอะไรไม่ได้ นะ การทำธุรกิจมันยากเพราะว่ามันต้องใช้เงินทุนหนึ่งต้องมีเงินทุนต้องมีความรู้ต้องมีประสบการณ์ โอเคคือทุกอย่างจะต้องใช้ทรัพยากรต้องใช้เงินนะ โอเค ถ้าเราไม่มีทั้งเงินไม่มีทั้งทุนไม่มีทั้งประสบการณ์แสดงว่าเราก็ต้องทำงาน ไปเรื่อยๆไม่สามารถหลุดจากตรงนี้ได้ นี่แหละ ที่เป็นปัญหาของสังคมไทยอยู่นะตอนนี้ โอเคทีนี้นะ ผมเนี่ยนะ มีความตั้งใจนะมีความตั้งใจว่าเอ้ยเราเนี่ยอยาก จะช่วย นะคนนะอยากจะช่วยคนที่เขาเนี่ยอยากจะมี ธุรกิจ เป็นของตัวเอง นะ แต่เขาเนี่ยไม่ได้มีทั้งโอกาสไม่ได้มีทั้งเงินทุนไม่ได้มีประสบการณ์ไม่ได้มีความรู้ โอเค แต่ว่าผมเนี่ยก็เลยสร้างธุรกิจขึ้นมาให้ นะผมสร้างธุรกิจขึ้นมาให้สร้างบริษัทขึ้นมาให้นะด้วยการที่ผมเนี่ยเป็นคนที่ลงทุนนะลงทุน นะการที่ทำธุรกิจอันดับแรกเราต้องมีสินค้าผมก็ลงทุนใน product ลงทุนสินค้าให้นะลงทุนสินค้าลงทุนระบบมีแอปมีช่องทางจัดจำหน่ายมีระบบการเรียนการสอนมีระบบช่วยปิดการขายคือสร้างระบบขึ้นมา ให้ทุกคนที่สามให้ทุกคนที่อยากจะทำธุรกิจให้เขาได้มีโอกาสได้ทำธุรกิจเพราะว่าถ้าคุณไม่มีธุรกิจ คุณจะต้องเป็นลูกน้องเขาไปตลอด โอเคและทีนี้ผมก็เลยสร้างธุรกิจขึ้นมาเพื่อแบกรับปัญหาและแบกรับต้นทุนแทน ทุกๆคนที่อยากจะทำธุรกิจเอาเป็นว่า ใครที่ใช้ระบบ Droprich ในการทำธุรกิจ คือปิดประตูเรื่องขาดทุนปิดประตูเรื่องเจ๊งไปเพราะว่าบริษัทผมลงทุนให้ เข้าใจไหมลงทุนให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้าพัฒนาระบบแล้วก็เทคนิคการปิดการขายกลุ่มปิดการขายและกลุ่มสอนงาน โอเคเพราะฉะนั้น นะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น ใครที่อยากจะทำธุรกิจแบบ ไร้ความเสี่ยงก็ทำที่นี่ แต่ถ้าเราอยาก ลุยเองหรือก่อตั้งเองหรือสร้างเองคุณก็อาจจะ ไปก่อร่างสร้างธุรกิจของตัวเองก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน นะพอจะเข้าใจใช่ไหม งงไหม เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจำไว้เลยว่าถ้าเราอยากจะแก้ปัญหาสถานะทางการเงินเราเราจะเป็นจะต้องมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะ แต่ถ้าเราทำเองทั้งหมด นะเราจะต้องหนึ่งลงทุนเอง ลุยเอง ผิดหวังเองขาดทุนเองเจ๊งเองทำทุกสิ่งอย่างเองคุณเจ๊งคุณก็บ่นใครไม่ได้คุณขาดทุนคุณก็บ่นใครไม่ได้คุณขายไม่ได้คุณก็ต้องแบกรับปัญหาทุกสิ่งอย่างเอง โอเค แต่ในธุรกิจ Droprich ผมแบกรับความเสี่ยงให้ เพราะฉะนั้นคุณจดไว้ในกระดาษเลยตัวตัวเลยการทำธุรกิจที่ไม่เสี่ยงนั่นเป็นลาภอันประเสริฐ นะคนเสี่ยงคือผมเพราะว่าอะไรผมลงทุนไปร้อยล้านในการลงทุนสินค้าแต่ถ้าคุณอยากจะหัวใจตื่นเต้นตุ้มๆต่อมคุณสามารถที่จะไปสต็อกสินค้าหรือลงทุนสินค้าเองก็ได้ถูกปะเพราะว่าอะไรมันได้ลุ้นดี มันจะขายได้ไม่ได้ เออมันได้ลุ้นได้เสียวเองแต่ถ้าคุณอยากจะดำเนินธุรกิจ โดยที่คุณไม่ต้องเสี่ยงเลย ที่นี่น่าจะเหมาะ นะคุณอาจจะฝึกที่นี่ทำที่นี่ลุยสักสองปีสามปีคุณอาจจะเปลี่ยน สถานะทางการเงินของคุณ ตอนนี้อาจจะเป็นลูกจ้างอยู่ผ่านไปสามปีคุณกลายเป็นเจ้าของบริษัท ทำไมผมถึงกล้าว่าคุณสามารถกลายเป็นเจ้าของบริษัทเพราะว่าปัจจุบันนี้มีน้องๆหลายคนมีรายได้เดือนละหนึ่งล้านสองล้านก็มีรายได้รวมหลักสองล้านสามล้านสี่ล้านก็มีปัจจุบันนี้มีคนเปิดบริษัทภายใต้ Droprich ประมาณเกือบเกือบยี่สิบบริษัท พวกเขามีบริษัทเป็นของตัวเอง และ ทำธุรกิจกับ Droprich สินค้าเป็นของ Droprich ทั้งหมดนะโอเคเพราะว่ารายได้ของน้องๆเกินล้านแปดเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู อ่าเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้นะ นะบางผมจะเปิดให้ดู อ่า เพื่อนๆที่เข้าไปที่แอปนะแล้วก็เข้าไปตรงนี้ อันอ่าเข้าไปตรงคำว่าบัญชี อันนี้จะเป็นอ่า นะอ่าภาพรวมอันนี้จะเป็นรายได้ของสมาชิกทั้งหมดนะ อ่าหนึ่ง risk point เท่ากับหนึ่งบาทคนแรกทีดีบางคนแรกชื่อน้องทิพย์นะก็มาอยู่ที่นี่สองปีมาตั้งแต่ก่อตั้งเลยได้ไปยี่สิบเก้าล้านบาท นะมาวันแรกนะมาวันแรก ไม่มีตังค์นะผมก็สอนให้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะจนปัจจุบันนี้มีบริษัทเป็นของตัวเองแล้วก็วันที่สิบสี่นี้จะไปรถไปรับรถซุปเปอร์คาร์ราคาประมาณแปด เก้าล้านเก้าจุดสามล้านพี่นกเป็นหนี้อยู่สี่แสนมาอยู่กับผมสองปีปีกว่านะก็ได้ไปประมาณสิบสามล้านบาทนะบริษัทเศรษฐีปีดาน้องแต้มนะมาอยู่กับผมประมาณสองปีได้ไปหกล้านบาทนี่กำลังซื้อปอร์เช่น้องปากหวานมาวันแรกก็ไม่ได้มีอะไรนะได้ไปหกล้านบาทนะมีบริษัทปากหวานเห็นไหมอันนี้น้องกีตาร์เป็นบริษัทลาลียากรุ๊ปนะ โอเค น้องอันนี้น้องโบมาวันแรกเป็นแม่บ้านน้องโบเป็นแม่บ้านนะมาอยู่ที่นี่ปีกว่าๆสองปีนะก็มีบริษัทของตัวเองเป็นแม่บ้านนะพี่ต่ายนะรู้จักตอนขายตรงนะอันนี้ ไอ้ฝนนะไอ้ฝนเป็นแม่บ้านพวกนี้เป็นแม่บ้านหมดนะ รายได้ประมาณสองล้านบาทรายได้รวมนะพี่โบราณสองล้านพี่โบนะผมไม่รู้จักเขาหรอกเขามาเข้ามาในไลฟ์ที่นี่แหละตอนนี้เขาก็ได้สองล้านกว่าบาทพี่อายานีสองล้านน้องแบงค์สองล้านนะ นิกกี้สองล้านกว่าบาทผ่องโสภาสองล้านนะ เห็นไหมพวกนี้เขาจะมีรายได้บริษัทหญิงดาวบริษัทสไปไหม โอเค นี่คือจะเป็นรายได้ของเพื่อนๆไหมทุกคนเปิดบริษัทหมดเพราะว่าอะไร นะ แล้วจ่าย ค่าการตลาดค่าคอมมิชชั่นให้กับสมาชิกเนี่ยประมาณสามร้อยกว่าล้านแล้วนะในระยะเวลาสองปีนะทุกคนที่มา ไม่มีทั้งเงินไม่มีทั้งตังค์ไม่มีทั้งประสบการณ์นะผมก็เอาความรู้ความสามารถที่ผมทำธุรกิจมามาถ่ายทอดให้ผมทำขายตรงสามปีแล้วก็บริหารธุรกิจตัวเองสามปีนะมาก่อตั้งอันนี้ได้สองปี โอเคเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่อยากจะมีบริษัทอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะ ก็สามารถเรียนรู้ได้ที่นี่นะทุกคนที่นี่เริ่มต้นเท่ากัน นะเริ่มต้นเท่ากันนะไม่มีใครมีเงินมากเงินน้อยไม่เกี่ยวเริ่มต้นเท่ากันแต่รายได้จะต่างกันเป็นเพราะว่าคุณรู้คุณเข้าใจคุณเรียนรู้ไหม โอเคเพราะฉะนั้นคนที่มาทำที่นี่ ปิดประตูเจ๊งไปอ่ะผมถามหน่อย นะ คุณว่าถ้าคุณทำ ธุรกิจสามปีห้าปีกับทำงานประจำสามปีห้าปีอันไหนมันจะทำให้ชีวิตพวกเราดีกว่ากัน อ่ะคิดเอาง่ายๆคุณว่าระหว่างคุณทำธุรกิจห้าปีกับทำงานประจำห้าปีอันไหนมันจะทำให้คุณภาพชีวิตคุณดีมากกว่ากัน เพื่อนๆลองคิดดูตรงนี้ นะ ทำไมเราต้องเลือกทำงานประจำไปจนเกษียณหกสิบด้วย นะ โอเค เข้าใจไหม เพราะฉะนั้น นะถ้าเพื่อนๆอยากจะหลุดพ้นจากปัญหาต่างๆที่เจออยู่ณตอนนี้ คุณก็จำเป็นจะต้องทำธุรกิจ นะโอเค คุณทำงานประจำสามปีห้าปี อันนี้ผมเปิดมาสองปีแล้วยังมีคนได้แต่ตั้งหลายล้านบาท โอเค คุณทำธุรกิจ อย่างน้อยมันมีโอกาสชนะ เข้าใจมันมีโอกาสชนะ ถูกปะผ่านไปสามปีห้าปีคุณกลายเป็นผู้บริหารทำไงแต่ถ้าคุณทำงานประจำมันจะขึ้นสักกี่บาทอ่ะผมถามหน่อยใครที่ทำงานประจำห้าปีเงินเดือนขึ้นกี่บาท ฮะ โอ้ยคุณก็รู้นี่ ถูกปะแต่ในธุรกิจอ่ะ ไม่ต้องเสี่ยงเพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าคุณไม่ได้ลงทุน เข้าใจไหมเพราะว่าสินค้าใครลงให้ครับบริษัท Droprich ลงทุนสินค้าให้ มีสินลองคิดดูนะมีคนลงทุนสินค้าให้คุณว่าดีไหมเราคิดดูนะเราค่อยตัดสินใจมีคนลงทุนสินค้าให้ ก็คือบริษัท Droprich และมีคนแพ็คสินค้าให้ มีคนส่งสินค้าให้ลงทุนแพ็คส่งให้และที่สำคัญ มี แอปให้ใช้ มีแอปให้ใช้ แอปเนี่ย ให้คุณสามารถมีมือถือเครื่องเดียวก็สามารถทำธุรกิจได้ นะคุณเสียแค่ค่าเน็ต โอเคและที่สำคัญยังมีกลุ่ม นะยังมีกลุ่ม ช่วยปิดการขาย และยังมีกลุ่มสอนคุณให้เป็นนักธุรกิจ อ่ะคำถามคือ คุณเสี่ยงตรงไหน ผมถึงบอกว่าการทำธุรกิจ ที่ปราศจากความเสี่ยง เป็นลาภอันประเสริฐ โอเค เข้าใจไหมครับการทำธุรกิจแล้วปิดประตูเจ๊งไปเลย โอ้นี่คือลาภอันประเสริฐเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่ต้องขาดทุนเราไม่ต้องไปเป็นหนี้เขาไง ถูกไหมแต่ถ้าทำแต่ถ้าเราไปกู้เงินมาทำธุรกิจถ้าเราทำสามธุรกิจแล้วเจ๊งสามธุรกิจทำไงต้องตีนไก่แล้วถามเพราะว่าอะไรติดหนี้เขา แต่ใน Droprich ปิดประตูขาดทุนปิดประตูเจ๊งไปแต่คุณจะไปได้ไกลแค่ไหนมันก็ขึ้นอยู่ว่าคุณเนี่ยเรียนรู้มากแค่ไหนศึกษามากแค่ไหน วันนี้คุณก็ต้องเลือกแล้วแหละว่าคุณเนี่ยอยากจะเป็นเจ้าของกิจการไหมทางซ้ายหรืออยากจะเป็นลูกจ้างเขาต่อไป คุณสามารถเลือกได้